อ่ะเดี๋ยวกูเปิดเพลงเลย
อ่ะไม่มึงร้องมึงร้องมึงโคตรมาอีดอกมึงอ่ะอีกระเทย
ยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อเท่าไรยิ่งเห็นแก่ตัวโว้ โว้ โว้ โว้
ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะไม่อยากให้คุณเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของผม
โอ้โห
ลองสิแต่ว่าขออัปเดตก่อนล่าสุดไม่ได้คุยกับแฟนมาตั้งแต่วันที่9มกราแล้วจ้า
ไอ้ โทรไม่มีปีไม่มีขุยไม่มีเล่าเลยเหมือนมึงเปิดมาถึงมึงถามเลยว่าไอ้หนังเรื่องนี้ตอนจบเป็นไงไอ้ใครจะไปรู้
ไม่ก็ สวัสดีค่ะวิวเลอร์ค่ะโสดจีบได้ค่ะ
มันอกมั่นใจแล้วคราวนี้เต็มปากเต็มคำ โอ้ไม่เอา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 
แฮะสวัสดีครับต้า
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบ1 2 3
แป้งค่ะ
สวัสดีจ้าน้องกิกกี้ค่ะ
พี่อยากรู้ว่าวันไหนกันที่เราอยากจะเป็นกิกกี้เป็นแม็กวัดจากอะไร
โอ้ยพี่ใบหนูก็บอกหลายครั้งแล้วกิกกี้ตอนที่ไม่มีผู้ชายอยู่กับผู้ชายก็แม็กซ์ครับ
ถามความรู้สึกดีกว่าว่าวันนี้ตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นเซตรู้สึกยังไง
ก็ถามว่าให้มาเล่าอะไรอีก
ซึ่ง challenge เนี้ยเป็น challenge หนึ่งที่เราเคยทำแล้วแต่มาร์คไม่ได้เล่น
เคยทำแล้วแต่มาไม่ได้เล่นด้วย
challenge ที่วันนี้เป็น EP 2 ต่อจาก EP แรกซึ่งจริงๆอ่ะต้าเล่นแล้วแต่ว่าไม่ได้ on
อ๋อ ก็คือโทรหาอะไรนั่นใช่ไหม
ให้โทร
ใครที่อยากได้ดูป่ะ
ดู
เป็นไงบ้าง
สนุกแต่แบบทำไม่ได้แน่เลยยิ่งคำของพี่ฮิมอ่ะโคตรยาก
เอางี้มึงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเอางี้มึงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
กูยังมีชีวิตอยู่
แสดงว่ามึง
ยังไม่ตาย
ถูก
กติกาเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นเทศกาลวาเลนไทน์นั้นคำ keyword ที่จะให้จับก็จะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์
พี่ไฟใจเต้นเลยอ่ะเหมือนแบบสารภาพรักบอกออกอากาศอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องทำให้เขาพูดกับเราไม่ได้เป็นสารภาพรักเขาก็คือจะให้แป้งอ่ะจับฉลากว่าได้คำ keyword ว่าอะไรเสร็จแล้วก็ให้เลือกได้ว่าเราจะโทรหาใครที่จะต้องพยายามพูดกับเขาเพื่อให้เขาพูดคำ keyword เหล่านั้นออกมาให้ครบโดยห้ามใช้วิธีการใบ้คำแล้วก็ห้ามโทรหาคนในทีมอย่างที่สองคือห้ามบอกเขาว่าเรากำลังเล่น challenge หรือว่าถ่ายรายการอยู่ถ้าเกิดเขารู้เองไม่เป็นไร
แรง
ห้ามบอกว่าเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยกูกำลังแบบถ่ายรายการอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้ามพูดคำที่อยู่ใน keyword นั้นออกมา เท่าที่คิดเร็วๆตอนเนี้ยคิดว่าน่าจะโทรหาใคร
โทรหาพี่ที่แบบพี่ที่รู้จักถ้าเกิดแบบคิดไม่ออกอาจจะโทรหาอีกคนนึงคืออาจารย์เลย
จริงป่ะ
ใช่อาจารย์ชื่อต้น
เป็นอาจารย์
ทำไมวะเมื่อกี้แป้งก็บอกจะโทรหาอาจารย์
โทรเป็นกลุ่มได้ปะ แบบวิดีโอคอลแบบเป็นกลุ่ม
ไม่ได้
น่าจะโทรหาน้อง ชนีนางหนึ่งคือนางเป็นคนเพ้อเจ้อคือนางเป็นคนเพ้อเจ้อนางน่าจะพูดอะไรคำอะไรที่แบบดูไม่คาดคิดไม่คาดฝันออกมาได้เพื่อนสาวคนนึงพอดีเมื่อวานเพิ่งเมากันนางจะไปเรียนต่อโทรส่งท้ายหน่อยก่อนมึงไปเรียน
ให้เปิดเองด้วยเหรอ
มึงเป็นคนแรกมึงยังมีโอกาส
เอาไป
โอเคจับได้แล้วและคำที่แป้งได้ก็คือคำว่า
โอ้โห
อุ้ยกูง่ายอยู่นะ กูง่ายอยู่นะ คิดยังจะโทรหาพี่การกับอาจารย์อยู่ปะ
ถ้าพี่การก็อาจจะฟุกอยู่เพราะช่วงนี้เขา in love
อ๋อเหรอ
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย เริ่มจากเขารับเสียงรับสายนะ
มือสั่นมากฮัลโหลว่างปะ
ได้ว่าไง
พี่บ้างคุยด้วยหน่อยดิ คือช่วงนี้มันจะวาเลนไทน์แล้วใช่ปะ อยากได้มุกจีบสักมุกนึงอ่ะอยากได้มุกจีบสักมุกนึงอ่ะ แบบมุกจีบที่แบบเวลาเราไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่สบายอ่ะเวลาเราไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่สบายอ่ะพี่คิดว่ามีมุกอะไรบ้าง
เอาตอนนี้เลยอะเอาตอนนี้เลยอะ
เอาตอนนี้เลย
มุกจีบฉีดวัคซีนเหรอ
เอาอย่างนั้นแหละงั้นแหละ
มันงานด่วนเหรอมันงานด่วนเหรอ
งานด่วนด่วนมากเลยตอนนี้เลย
โทรหาใครไม่โทร
นะช่วยหน่อยพูดหน่อยพูดอะไรออกมาก็ได้เร็ว
ใส่รายการมัน
ไม่รู้ถ่ายเอ้ยไม่ได้พูดมาพูดมา เร็ว
เดี๋ยวโอ้โหโทรตอนแบบ
เร็วดิโห
ตื้อ
เร็วเร็วมุกจีบพี่เยอะแยะโอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยมีมุกอะไรปะ เร็ว
นี่ไงนี่ไง
เร็ว
นี่ไงนี่ไง
ว่า
ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ฮะ
ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะไม่อยากให้คุณเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของผมช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะไม่อยากให้คุณเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของผม
โอ้โห เอาแบบมุกเก่าๆหน่อยมุกเก่าๆเก่าๆแบบโอ๊ยไม่ค่อยสบายเลยรู้สึกเหมือนแบบเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะปวดหัวยังไงไม่รู้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เร็ว
ไม่สบายเป็นไข้เป็นไข้เหรออ๋อไข้ที่ชนเหรอไข้ที่ชนเหรอ
ไข้อะไรไข้อะไรนะ เออต่อ
ไข้ที่ชนคนที่ใช่เหรอ ไข้ที่ชนคนที่ใช่เหรอ
โคตรรักพี่เลยว่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
พี่พูดว่าอะไรนะขออีกที
หมายถึงไข้ที่ชนคนที่ใช่อะนะ
อ่า ขอบคุณนะพี่ที่ช่วยแป้งอ่ะ
โอเค
แป้งรอดจากด่านนี้ได้แล้วขอบคุณมาก <laughs> บ๊ายบายไว้เจอกัน
มา อือฮึ
โอเค ใช้เวลาไปน้อยมากแล้วไหนมึงบอกว่ายาก
พอแบบนั่งนึกว่าแบบพี่เขาก็เป็นคนเสี่ยวคนนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อเหรอนี่มึงชมเขาใช่ป่ะ
ใช่ชมขอบคุณนะพี่ขอให้รักกันนานๆนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเลี้ยงเบียร์เหมือนเดิม
เอาเลยดีเอาเลยดีเอานี้แหละ
อ่ะ และคำที่ได้ก็คือ
ไม่แพ้เราฝุ่นแพ้คุณมากกว่ามันจะไปพูดได้ยังไงวะมันจะไปพูดได้ยังไง
คิดว่าจะโทรหาใคร
คุณบอดนี่แหละมา
โทรหาคุณฟอร์ดคุณฟอร์ดเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายนะอ่ะลองดู ถ้าครูฟอร์ดไม่รับไปนะเจอแม่แน่มึง
โอเคงั้นผมขอเปลี่ยนเป็นเพื่อนมัธยม
เพื่อนคนนี้ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นเพื่อนคนนี้
เพราะว่ามันน่าจะเข้าใจอะไรอย่างนี้ มั้งนะมั้งเลยชื่ออาร์ตครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเพื่อนว่างคุยไหมเพื่อน
จ้าว่าไงจ้าว่าไง
ทำอะไรอยู่เพื่อน
นอน
ตื่นขึ้นมาคุยกับกูก่อนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนมึงรู้จักอีเพลงของป้างว่าที่มันร้องอะไรวะที่มันร้องกับผู้หญิงอ่ะมันคือชื่อเพลงอะไรวะมึง
ภูมิแพ้กรุงเทพภูมิแพ้กรุงเทพ
มันแล้วทำไมมันถึงอะไรนะทำไม มันเป็นภูมิแพ้กรุงเทพเหรอแล้วมันยังไงนะเพื่อนลองเล่นมุกเกี่ยวกับแบบไอ้นี่ให้กูฟังหน่อยเพื่อน เกี่ยวกับภูมิแพ้กรุงเทพอะมา
ผู้หญิงหนีไปอยู่กรุงเทพต้องผู้ชายหนีไปอยู่กรุงเทพ เพราะว่าเกิดลงก็ได้
มึงกูไม่เอาเรื่องย่อ
ไม่รู้ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ หัวเราะเป็นไพวันเลยนะ หัวเราะเป็นไพวันเลยนะ
โคตรแรงเลย
คนที่อยู่โทรมาบอกขอมุกภูมิแพ้กรุงเทพว่าแล้ว
ไม่สมมติถ้าเกิดว่ามึงจะเล่นมุกจีบหญิงที่แบบเกี่ยวกับแบบภูมิแพ้เงี้ยมึงต้องเล่นยังไง
ถามหมอก่อนไหม จำเป็นต้องเป็นภูมิแพ้กรุงเทพด้วยหรือแค่ภูมิแพ้เฉย
ภูมิแพ้มันทำไมอะภูมิแพ้มันแพ้อะไรอะ
แพ้ไวรัสเหรอ
แพ้ไวรัสพ่อมึงสิ
แพ้ฝุ่น
แพ้ฝุ่นนะแพ้ฝุ่นทำไม
ฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะ
กูให้โอกาสมึงอีกรอบอาร์ตมา
คนที่โทรมาหาเพื่อนตอนเพื่อนนอนแล้วบอกว่า
บางทีกูอาจจะผิดเองแหละที่โทรหามึง
ไอ้ โทรไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีเหล้าเลยเหมือนมึงเปิดมาถึงมึงถามเลยว่าไอ้หนังเรื่องนี้ตอนจบเป็นไงไอ้ใครจะไปรู้
ไม่ก็
เธอเรา เราไม่สบายอ่ะ ทำไมอ่ะ เออฝุ่นมันเยอะ ทำไมฝุ่นมันเยอะ ก็ฝุ่นเยอะตอบไงก็ฝุ่นเยอะ ไอ้ของมึงเนี่ย
คำนี้กูต้องพูด ไม่ใช่มึง กูต้องถามมึงถ้าเกิดไม่แพ้ฝุ่นจะแพ้อะไร
แพ้ใจ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักไม่
แพ้เลือกตั้งไงเลือกตั้งไปเมื่อวาน
พูดพูดพูด
แพ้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 อากาศแพ้แพ้แพ้อากาศ
ฮะ
แพ้อากาศไม่ใช่
เนี่ย <coughs> ถ้าเกิดมึงไม่แพ้ฝุ่นมึงจะแพ้อะไรแบบเป็นแบบไปเล่นแบบไปจีบไอเจี๊ยบอะไปจีบไอเจี๊ยบ
ไม่แล้วมันจีบกูอ่ะไม่แล้วมันจีบกูอ่ะ
หมดเวลา
โอเคเพื่อนไม่มีอะไรกูแค่นี้แหละกูผิดเองแหละที่โทรมา
ทำไมเราถึงเปลี่ยนใจที่จะโทรหาอาร์ตพอเราได้ keyword อันนี้
นั่นสิครับ นั่นสิทำไมเราถึงเลือกมันวะ
สำหรับมาร์กนะ mission นี้ไม่สำเร็จนะจ๊ะ
เอาอันนี้ค่ะ
โอเคได้แล้วนะคำที่บีเลือกและคำที่บีเลือกคือ
อู้ยาวมากรักเข่าครั้งเดียวมันเดียวอู้ยากมาก พี่ไม่ได้
เห็นคำ keyword แล้วคิดว่าจะโทรหาพี่โฟอยู่หรือเปล่า
พี่โฟเหมือนเดิมเขาผ่านอะไรมาเยอะเขาแบบน่าจะแบบรู้กับคำพวกนี้แหละต้องเป็นพี่โฟเท่านั้น ไม่รับหลับ เมื่อคืนเมา
ไม่ตื่น <laughs> เราไม่มีไลน์เขาหรอ
ไม่มี
เบอร์โทรเขาก็ไม่มีฮะ
ไม่มีพี่เดี๋ยวลองอีกคนนึงก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนคนได้ป้าข้างนั้นน่ะ
ได้
ชื่อว่าพี่ปุ้ยเป็นผู้หญิงนะคะมาดูกันที่มีแฟนแล้ว
ว่า
ฮัลโหลพี่ปุ้ยทำงานอยู่ปะ
ไง คุยได้มีอะไรว่ามา
ทำไมเสียงเบาจังออกมาคุยแป๊บนึงได้ไหม
คุยได้นะคุยเลยตอนเนี้ย
พี่หนูลืมนางไม่ได้อ่ะพี่หนูลืมนางไม่ได้อ่ะเหมือนหนูมีใจให้นางแล้วแบบนางไม่ได้มีใจให้หนูเลยอ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
รักข้างเดียวรักข้างเดียว
รักอะไรข้างเดียวอ่ะพี่
อีบีมันจะแบบมึงจะมาลืมอะไรเร็วขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มึงจะลืมอ่ะ
พี่
จะเอาอะไรมาลืม
รักอะไรอ่ะรักใคร
ก็รักมันไงรักมันอยู่ข้างเดียวอะ
พี่อย่าเรียกว่ามันได้ป้าหนูไม่ชอบพี่อย่าเรียกว่ามันได้ป้าหนูไม่ชอบคือมันไม่ได้ผิดมันผิดที่หนูเองแต่พี่อย่าเรียกว่ามันได้ไหมมันต้องอะไรไม่ใช่รักมันข้างเดียวอ่ะ
รักน้องอะเหรอรักน้องอะเหรอ
ไม่ใช่รักน้องดิมันแบบคำที่รู้สึกว่ามันสนิทหรือว่าเป็นรุ่นเดียวกันน่ะพี่เรียกกับแฟนพี่ว่าอะไร
เขาเหรอ เป็นไร
รวมประโยคกันหน่อยพี่รักอะไร
มีรักเขาข้างเดียวมีรักเขาข้างเดียว
โอเคต่อนะรักเขาข้างเดียวอ่ะถ้าพี่จะเอาไปเปรียบเทียบอ่ะมันแบบต้องเปรียบเทียบกับอะไรดีวะมันคล้ายกับอะไรคำว่าคล้ายอ่ะที่ไม่ใช่คำว่าคล้ายอ่ะต้องใช้อะไรคำอะไรแทน
มึงใช้กูทำงานไปได้มึงใช้กูทำงานไปได้
ไม่ใช่พี่เคยฟังเพลงอันนี้ปะต่อให้ตึ๊ดตึดตึด เล่าเอาไว้ต่อให้ตึ๊ดตึดตึด เล่าเอาไว้ ยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อเท่าไรยิ่งเห็นแก่ตัวโว้ โว้โว้ โว้
ของลาบานูนอ่ะ
เออนั่นแหละเพลงอะไร
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ
พี่เคยเข้าค่ายลูกเสือปะเข้าค่ายลูกเสือแล้วมันจะมีการแบบมัดอะไร
มาเชื่อ
เออ เออโอเคโอเคเวลาเรารักกันมากๆอ่ะมันต้องมีความกลมอะไรวะแบบที่รู้สึกว่าแบบเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ
กลมกลืนกลมกลืนกลมเกลียว
มันมีคำอะไรที่รู้สึกว่ามันเอามาแทนคำว่าคลายได้ไหมฝาแฝดอ่ะฝาแฝดเวลาฝาพี่ฟังนะฟังดีๆนะ
เหมือนเหรอ
รวม ตั้งแต่คำแรกที่พี่พูดมาเลยรักอะไร
รักเขาข้างเดียว
อะไรอีก
รักกันกลมเกลียวรักกันกลมเกลียว
รักเขาข้างเดียวถูกแล้ว
รักเขาข้างเดียวผูก
พี่มันไม่มีคำว่าผูกหนูไม่อยากผูกพันกับใครทั้งนั้นตอนเนี้ยพี่ฟังนะเวลาพี่เข้าค่ายลูกเสือมันต้องมีอะไร
เชื่อ
อ่ะ คำนี้เป็นประโยชน์สุดท้าย พี่คำสุดท้ายเลยพี่พูดมาให้มันจบถ้ามันไม่ได้คือไม่ได้ละหนูจะร้องไห้ของหนูคนเดียวพี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูขอพูดอีกรอบนึงตั้งแต่แรกเริ่มเลย
เขาข้างเดียวแล้วก็อะไรอ่ะเชือกอะไรของมึงเชือกอะไรเชือกอะไรของมึงเชือกอะไร
หมดเวลายังพี่ คิดไม่ออกหรอทำไมพี่ดูเครียดจังเลยอ่ะ หนูยังไม่เห็นเครียดเลย
รัก รักเขาข้างเดียว กลมเกลียว เลิกอีบีเลิก
เฉลยค่ะวิดีโอค่ะนี่ดู สภาพ อย่าเรียกเขาว่ามันหนูไม่ชอบ
อุ้ย อ่ะเอาอันนี้ละกัน
อ่ะและคำที่ได้ก็คือคำว่า
เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียหัวให้ใคร กูถามหน่อยพี่ใบใครจะพูดคำนี้วะ นางดาว
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่อ่ะ
กินข้าวกินกระเพาะปลากินไหม
ฮะ มึงชวนกูกินตอนนี้แล้วกูจะกินยังไง
ว่าไงคุณพี่
ว่างอยู่ใช่ไหมคุยได้ใช่ป่ะ
ได้ได้อ่ะเดี๋ยวหยุดกินเลยอ่ะได้ได้อ่ะเดี๋ยวหยุดกินเลยอ่ะ
ดาวคือแบบพี่มันมีเรื่องอยากจะปรึกษามันเป็นเรื่องของแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเออ้
โอ ยคุยความรักกันหนูเนี่ยเนาะ
ทำไมอ่ะ <laughs> คุยกับมึงคุยได้ทุกเรื่องแหละ
ลองซิแต่ว่าขออัปเดตก่อนล่าสุดไม่ได้คุยกับแฟนมาตั้งแต่วันที่9 มกราแล้วจ้า เอาของพี่มั่ง
คือเพื่อนพี่อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเนาะ <laughs> เออมันแบบมีปัญหาเรื่องแบบมีมือที่สามอะไรเงี้ยเออคือมีแบบมีคนเข้ามาแย่งนางซึ่งเหมือนนางอะคบกับแฟนนางมาก่อนแต่เหมือนแบบคบแบบไม่ได้แบบแสดงสถานะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็คือคบกันมาระยะหนึ่งแล้วเออทีเนี้ยมีคนเข้ามาแย่งอ่ะนางก็แบบรู้สึกแบบหึงหวงโมโหอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเหมือนนางอาเข้าอาฆาตอ่ะแบบอยากหาวิธีการแก้เผ็ดหรือแบบแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย เดาว่ายังไงอ่ะมันควรยังไงต่อดี
ควรเดินเข้าไปหยิกมันก่อนไหม
หยิกอะไร หยิกอะไรดี
กีสิคุณ กีสิคุณ
คือพอพูดอ่ะพี่เลยนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งของปานธนพรอ่ะเพลงของปานธนพรอ่ะเคยฟังปะ
คุยฟังหลายเพลงอยู่นะเดี๋ยว
เออเพลงของปานธนพรมันจะมีแบบเหมือนพวกแบบอาฆาตแค้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพลงแบบเหมือนแบบมาโดนแย่งแฟนไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปฟังเพลงอะไรวะ
ตอนนี้นึกถึงเพลงอะไรวะถ้าปานธนพรใช่ไหมถามเพื่อนได้ไหมเพื่อนนั่งอยู่ข้าง
อ่ะลองถามดูลองถามดูเผื่อเพื่อนรู้
ๆปานธนพรร้องเพลงอะไรบ้างวะที่แบบอาฆาตแค้นอะแบบแย่งผัวแย่งสามีอะ
เออ
เสียทองทั้งอะไรนะเสียทองทั้งอะไรนะเสียทองทั้งหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
พูดใหม่อีกทีหนึ่งสิ
เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
อ้าวหุยเพลงเนี้ยมึงต้องให้เขาไปฟังแล้วถูกป่ะเดี๋ยวร้องสิ
มึงเปิดเนื้อเพลงให้หน่อยเดี๋ยวกูต้องร้องให้พี่กูฟังด้วยมึงเปิดเนื้อเพลงให้หน่อยเดี๋ยวกูต้องร้องให้พี่กูฟังด้วยอุ้ยนี่เดือดร้อนทางออฟฟิศแล้วนะ
เออ
มึงมาช่วยกูประสานเสียงหน่อยดิ อีนะ เอาแบบอาฆาตอ่ะ
จากชีวิต
เราไป ขอเธอด้วยความสดใส ดีข้ามศพฉันก่อนจำไว้ถ้าคิดจะเอา
เออเลิศโอเคสบายใจแล้วเดี๋ยวกินข้าวได้เลยดาว โอเคบ๊ายบาย
บายบายจ้า
โอเค
เฮ้ยคือโทรหาถูกคนมากนางเป็นคนพูดจาไปเรื่อยๆจริงๆ
คิดถูกมากคือดาวกับผมเป็นคนที่ฟังเพลงแนวเดียวกัน จองล้างจองผลาญอะไร
เพลงเมียหลวงเมียน้อยได้หมด
เพลงที่ต้องใช้อารมณ์อ่ะไปได้เลยนะ
อุ้ยเหลือหลายอันเอานึกว่าเหลืออันเดียว อันนี้เพราะชื่อยาว
และคำที่แม็กกี้ได้ก็คือคำว่า
ฮะ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก
ตรงกับวาเลนไทน์ไหม
ตรงอุ้ยยาวไปอ่ะ ลองนะเริ่มเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสาว ฮัลโหล
ว่าขายกระเทย
ฮัลโหล
ว่าขายกระเทย
โอ้ยไม่ใช่มึงมีเรื่องจะคุยหน่อย มึงเดี๋ยววาเลนไทน์เนี่ย
เรื่อง
ไม่ใช่กูมีเรื่องจะคุยเรื่องนี้แหละเรื่องแบบวันวาเลนไทน์กูจะไปเซอร์ไพรส์ผู้ชาย ก็คือผัวกูนั่นแหละมึง
สวยหนอ
มึง
สวยหนอ
มึงอย่าเพิ่งอีเราเป็นเรื่องเป็นราวก่อนคือกูมีถามมึงว่าถ้าสมมติว่ากูจะไปร้องเพลงให้ผัวฟังเนี่ยมึงมันมีเพลงอะไรที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์มั้ย พอนึกออกปะ
มึงรักเขาหรอมึงร้องเพลงให้เขาฟังมึงรักเขาหรอมึงร้องเพลงให้เขาฟัง
อีก็รักไหม
ถ้ามึงรักเขามึงต้องไม่ร้องเพลงการร้องเพลงของมึงคือทำให้คนเกลียดถ้ามึงรักเขามึงต้องไม่ร้องเพลงการร้องเพลงของมึงคือทำให้คนเกลียด
กูพอ กูพอ มึงกูลองได้จริงๆเขาอยากฟังเอาจริง
ๆเขาจะอยากฟังจริงๆอะหรอๆก็ต้องเป็นเพลงที่คีย์ไม่สูงมากไหมอะก็ต้องเป็นเพลงที่คีย์ไม่สูงมากไหมอะ
ช่วยพูดชื่อเพลงไม่ใช่พิจารเสียงกู
วาเลนไทน์หรอ ทำไมนึกไม่ออกอ่ะเพลง
อ่ะ
ดอกกุหลาบ999ดอกดอกกุหลาบ999ดอก
อ่ะลองมาลองยังไง ขอหน่อย
กูลองไม่เป็นแต่คุณ
เอาไปเอาเนื้อเพลงไปเอาเนื้อเพลงมา ร้องไงหรอ
ทำไมเสียงมันก้องๆวะเสียงมึงอ่ะ
กูอยู่ในห้องน้ำเร็ว
แล้วเพลงกุหลาบแดงไง999ดอกอ่ะ
อ้าวหรอขึ้นต้นด้วยอะไรอ่ะ กุหลาบแดงหรอมันมีก่อนหน้านั้นปะ
นี่มันมีเราว่าเก็บกุหลาบแดงเราว่าเก็บกุหลาบแดง
ไม่ใช่เก็บไม่ใช่หรอ
อีนี่ทำอะไรอยู่ปะเนี่ย
ไม่อีกูคุยกับมึงกูจะไปเอาเพลงให้ผู้ชายเร็วๆกูจะจดแล้วเนี่ย
เก็บกุหลาบแดงไว้ให้เธอ9,999ดอกเก็บกุหลาบแดงไว้ให้เธอ9,999ดอก
เก็บอะไรไม่ใช่หรอ
อ๋อปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ
เอาเต็มเต็มนี้
เดี๋ยวกูเปิดเพลงเลย
อ่ะไม่มึงร้องมึงพูดมาอีดอก มึงอ่ะอีกระเทย
มันร้องว่าปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ 9,999 ดอก มันร้องว่าปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ 9,999 ดอก
ถ้าไม่ใช่ให้เธออะแล้วมีอะไรอย่างอื่นปะ
อ๋อปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอกอ๋อปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก
เอ้ยขอบคุณมากเนาะใช้ประโยคนี้แหละคุยกับผู้ชายนึกออกแล้ว
อะไรยังไง
นั่นแหละมันกูก็เพิ่งนึกออกว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ผู้ชายไงไม่มีอะไรหรอกปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
มึงรักเขาหรอมึงร้องเพลงให้เขาฟัง
9,999 ดอก
ถ้ามึงรักเขามึงต้องไม่ร้องเพลงการร้องเพลงของมึงคือทำให้คนเกลียด
ผู้ชายน่าจะชอบกูไหม
เขาก็ให้คะแนนความพยายามแหละเพราะว่าคนเราต้องมีความพยายาม
แล้วเสียงกูพอไหมมึง
ความเพราะมีหลายแบบความเพราะมีหลายแบบ
โอเคขอบคุณมากนะมึง thank you
งงมากคือเพลงแรกนางก็คิดถึงเพลงนี้เลยเหรอ
พี่หนูไม่คาดหวังว่ามันจะช่วยอะไรหนูได้เพราะปกติก็คือแบบซ้ำเติมกันกลุ่มหนูคือซ้ำเติม อุ้ยขอบคุณมากอีบูรักมึง
ลดอยู่ โอเคถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้กับครั้งแรกของแป้งเลยนะ
ตื่นเต้นมากเพราะแบบว่ามันยากที่เราจะแบบชวนเขาคุยอย่างเดียวโดยที่ไม่ใบ้อะไรเลยอะ
ไม่ต้องพูดก็ได้ให้ดูจากที่ผ่านมาเมื่อกี้
ก็ฝุ่นเยอะตอบไงก็ฝุ่นเยอะ ไอ้ของมึงเนี่ย
ง่ายกว่าครั้งที่แล้วแต่หนูแค่แบบหาคำให้เขาพูดอะยากแบบใบ้คำหรือว่าถามเขาอะไรมันยากอะไรเงี้ย
พูดออกมาหมดแล้ว
รัก เขาข้างเดียว กลมเกลียว เลิกอีบีเลิก
ใช่พูดเขามาทุกคำแล้วแต่ว่าเหมือนเขาแบบเขารวมคำไม่ได้ไง
โอเคเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์อยากจะบอกรักใครอยากจะฝากอะไรถึงคนดูเกี่ยวกับเทศกาลวาเลนไทน์ก็สามารถพูดได้
ฝากถึง ทุกคนที่ดูในรายการของเราดีกว่าเนาะ
ทำไมเป็นแต่ละคนมัน play safe กันจังวะ
เราเดินทางกันมาแบบถึงขนาดนี้แล้วตู้ซ่อนหมีของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเราได้รับรู้ถึงแบบความรักของแฟนคลับทุกคนอยากให้แบบรักกันอย่างนี้นานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆ
รักนะครับแต่ไม่แสดงออกไม่ให้รู้หรอกแอบรู้สึกในใจ
เบอร์รี่มา อันนี้บอกใครหรอ
บอกทุกคนไงถ้าเกิดว่าชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผม
คนรู้สึกว่าแบบมันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งเพราะเราให้ความรักกันทุกวันอยู่แล้ว ดูพูดดีว่าแต่ความจริงมันคืออย่างนั้นจริงๆคือแค่รู้สึกว่าอยู่ในห้องด้วยกันก็พอละ
เอาว่ะ
นอกจากจะรักแฟนแล้วก็อย่าลืมแบบรักครอบครัว รักลูกรักแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมันรักได้ทุกอย่างเลยเนาะ
แสดงออกความรักได้หมดที่สำคัญอย่าลืมรักตัวเองด้วยเนาะ
อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะสำคัญที่สุด
คนที่เพิ่งอกหักนะคะ คนที่เพิ่งบอกหาพี่บีก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ move on ให้ไวนะคะกลับมาสดใสอีกครั้งอันนี้ขอพูดจากประสบการณ์ตรงๆเลยว่าตอนมีแฟนรู้สึกว่าทุกข์แล้วก็เลยขอแบบว่าโอเคขอออกมาดีกว่าขออะไรอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยสมมติก็สมซามไปหาเขาก็ไม่เอาแล้ว <laughs> ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ
อุ้ย อันไหนชีวิตนั้นเป็นยังไงสิ ไม่เอา ไม่เอาอุ้ย น้องจะลองจริงน้องจะลองจริงไม่เป็นไร
ไม่หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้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 นี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละชีวิตมันหนีแหละบี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรอ่ะอ่ะอ่ะ
หนูขอโทษพี่
วันนี้หาใหม่จบ
อ่ะไม่ต้องขอโทษเออวันนี้หาใหม่เดี๋ยวพาไปหาเลย
มันแผลสดอยู่เลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหเอาละเอาละ
โอเคพี่ไปมาพร้อมละ
อ่ะพร้อม
พร้อมค่ะ
เวลาจะแบบบอกรักเนี่ยปกติเราพูดว่าไง
ก็รักรักนะ รักนะครับรักนะครับอยู่อย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม อืม
ก็เหมือนเดิมแหละก็ยังรักพอถึงแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันก็ยังรักก็คิดถึง ก็โทรหาทุกวันก็ใจเราก็ให้เธอหมดแล้วอ่ะเราก็พูดได้แค่นั้นแหละ
อืม โอ๊ยกูจะบ้าตาย
หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้ หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้ หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้